สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับคำพูดของทหารผ่านศึกเหล่านี้มีผลในระดับหนึ่งเด็กหลายคนที่เต็มใจจะสมัครทหารมาจากครอบครัวที่ยากจนค่าจ้างและค่าอาหารของทหารคือสิ่งที่พวกเขาหวังไว้มากที่สุดเมื่อพวกเขาเป็นทหารพวกเขาจะได้รับค่าจ้างหนึ่งเดือนและจำนวนนี้เพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวของพวกเขาไปได้ระยะหนึ่งคนที่สนใจต่อคิวยาวเหยียดหน้าบูธรับสมัครทหารใหม่มีชายหนุ่มที่ดูฟิตจำนวนยี่สิบคนพยายามจะสมัครทหารการติดตั้งบูธรับสมัครนั้นง่ายมากทหารผ่านศึกสองคนนั่งอยู่หลังโต๊ะยาวพร้อมกับชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนเจ้าหน้าที่แต่ทว่าทุกคนสามารถบอกได้จากตำแหน่งของเขาว่ายศของเขาไม่ได้สูงมากขนาดนั้นแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ตาม เจ้าชื่ออะไร เก๋อต้าจวงอายุเท่าไหร่ยี่สิบสาม กรุณาแสดงเอกสารประจำตัวของเจ้าให้ข้าดูเจ้าหน้าที่พูดกับเด็กที่อยู่ข้างหน้าเขาเด็กหนุ่มรีบส่งหนังสือเล่มเล็กไป ในจักรวรรดิชิงหลัวทุกคนมีเอกสารระบุตัวตนที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพและมีลายน้ำเรียบง่ายพร้อมตาประทับเฉพาะของเมืองที่พลเมืองแต่ละคนถือกำเนิด การปลอมและการทำซ้ำเอกสารดังกล่าวค่อนข้างซับซ้อนนอกจากนี้กองทัพยังสามารถทำการสอบสวนโดยใช้เอกสารระบุตัวตนเหล่านี้เมื่อจำเป็นจริงๆไปตรงนั้นหาน้ำหนักหินยกให้เราดูเจ้าหน้าที่ชี้ไปที่กองน้ำหนักหินที่อยู่ใกล้เคียง หินเหล่านั้นมีประมาณสิบกว่าก้อนน้ำหนักที่มากที่สุดคือหินที่มีขนาดใหญ่ในขณะที่ก้อนที่เล็กที่สุดคืออย่างน้อยยี่สิบกิโลกรัม การประเมินการรับสมัครนั้นทำได้ง่ายมากทหารใหม่ได้รับการประเมินความแข็งแกร่งและพวกเขาจะต้องผ่านค่ายฝึก ทหารใหม่ที่ไม่เคยผ่านการฝึกฝนมาอย่างน้อยหนึ่งปีจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่สนามรบเว้นแต่พวกเขาจะแสดงความสามารถพิเศษตกลงเกอต้าจวงยอมรับเสียงดังและรีบวิ่งไปที่กองหินเขาชั่งน้ำหนักหลายๆก้อนก่อนที่จะพบอันที่ใหญ่ที่สุดเขางอแขนแล้วยกขึ้น ขึ้นมา เกอต้าจวงอุทาน ในขณะที่เขาค่อยๆยกหินขึ้นไปในอากาศ ใบหน้าของเขาแดงก่ำและดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามอย่างหนัก แต่เขาก็สามารถยกหินเหนือศีรษะของเขาได้ในที่สุด การวัดนี้ถือว่าสมบูรณ์เมื่อทหารใหม่ยกหินขึ้นเหนือศีรษะของเขา ใช้ได้ไม่เร็ว เจ้าค่อนข้างแข็งแกร่ง เจ้าผ่านแล้ว ฝึกฝนให้หนักในอนาคต ของทหารสำรองที่หก เป็นที่ซึ่งพรสวรรค์ถูกสร้างขึ้น ถ้าเจ้าโชคดีพอที่จะไปเป็นแนวหน้า เจ้าอาจได้รับความสำเร็จทางการทหารอันรุ่งโรจน์ เจ้าหน้าที่หยิบการ์ดไม้ที่เรียกว่าส่วนตัว จากโต๊ะแล้วยื่นให้กับเกอต้าจวง ขณะที่เขาพูดจบ เกอต้าจวงรีบขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เขาสามารถรับเงินหนึ่งเดือนจากเจ้าหน้าที่ด้วยบัตรไม้นี้ ก่อนที่เขาจะได้รับชุดเครื่องแบบและอาวุธ เยาวชนที่มาภายหลังส่วนใหญ่ก็ผ่านการประเมิน มีเพียงเด็กหนุ่มที่ผอมเกินปกติเท่านั้น ที่ไม่สามารถยกของที่เบาที่สุดได้และถูกปฏิเสธ คนถัดไป เจ้าหน้าที่ดูง่วงเล็กน้อย ในขณะที่เขาเอนหลังพิงเก้าอี้และตะโกนอย่างเกียจคร้าน ชายหนุ่มร่างสูงและผอมเดินมาข้างหน้าเขา และแสดงเอกสารประจำตัวของเขา เจ้าหน้าที่สามารถบอกได้ว่าเด็กคนนี้ค่อนข้างฉลาด เขาหยิบเอกสารของเด็กหนุ่มคนนี้ขึ้นมาและพูดว่า ถังตง เกิดในครอบครัวชาวนา เจ้าอายุเท่าไหร่ ถังตงดูเหมือนไม่ค่อยเข้าใจ เขาก้มศีรษะลงและพูดว่า นายท่าน ข้าอายุสิบเก้าปี เจ้าหน้าที่ยินดีกับคำเรียกว่านายท่าน เขาพูดกับถังตงว่า ไปยกน้ำหนักหิน ตกลง ถังตงเดินไปที่กองหินใหญ่ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินไปที่หินที่มีขนาดใหญ่พอๆกับหินโม่ ซึ่งหนักเกือบร้อยกิโลกรัม ถังตงจับน้ำหนักหินด้วยมือทั้งสองข้าง และออกแรงที่ขาของเขาในขณะที่ยกหินขึ้นไปในอากาศ เขาแกว่งไปมาเล็กน้อย ก่อนจะเหวี่ยงหินและยกขึ้นเหนือศีรษะ อะไรนะ เจ้าหน้าที่ถึงกับอึ้ง ถังตงวางน้ำหนักหินกลับลงไปที่พื้น ใบหน้าของเขาดูแดงเล็กน้อย อาจเป็นเพราะความแข็งแกร่งที่เขาเพิ่งแสดงออกมา ดีมาก เจ้าดูไม่แข็งแกร่งนัก แต่ค่อนข้างแข็งแรง ยกหินที่ใหญ่ที่สุดได้ เจ้ามีอนาคตแน่นอน เจ้าผ่านแล้ว มาเอานี่ไป เขาดึงการ์ดสีทองจากกองเล็กๆบนโต๊ะและส่งให้ถังตง การ์ดสีทองใบนี้มีคำว่า ระดับหนึ่งที่ดีที่สุด สลักอยู่บนพื้นผิว ในกองทัพของจักรวรรดิชิงหลัว พลทหารที่มีอันดับต่ำที่สุด ถัดมาคือระดับหนึ่ง สำหรับทหารทั่วไป มันเป็นช่องว่างที่ชัดเจนและสำคัญ ระหว่างอันดับต่ำสุดและอันดับที่หนึ่ง ระดับหนึ่งที่ดีที่สุดได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าระดับทั่วไปมาก พวกเขาได้รับมอบหมายให้แต่งกายแบบธรรมดา และมีชุดเกราะหนังเรียบง่ายและหอก พวกเขาได้รับเหรียญเงินวิญญาณหกเหรียญเงินทุกเดือน ในขณะที่ระดับทั่วไปรับเพียงสี่เหรียญ พลทหารได้รับเพียงเครื่องแบบผ้าและมีดธรรมดา ขอบคุณท่านมาก ถังตงตอบรับอย่างซาบซึ้ง เขาหยิบการ์ดสีทองและไปที่ค่ายทหาร ถังตงเห็นป้ายที่มีคำว่าฝ่ายกิจการ เขียนติดอยู่บนพื้น เมื่อเขาเดินเข้าไปในค่ายทหาร และยังมีลูกศรชี้ไปในทิศทางที่แน่นอนอีกด้วย ถังตงหยุดนิ่ง และใบหน้าผิดหวังปรากฏขึ้น ก่อนที่เขาจะเดินไปตามทิศทางของลูกศรชี้ ถังตง ถังมาจากสำนักถัง และตงมาจากคำว่าหวังตงเอ๋อ หัวอยู่เฮาเป็นเยาวชนที่ตรงไปตรงมาและเรียบง่าย ซึ่งเพิ่งออกจากสำนักเฮาเทียน และแสดงความเคารพต่อแม่ของเขาไม่ใช่หรือ ใช่แล้ว ค่ายทหารของจักรวรรดิชิงหลัว เป็นจุดหมายปลายทางของเขา เขาตัดสินใจเช่นนี้มานานแล้วในใจ และเขาต้องการใช้ความสามารถของตัวเอง เช่นเดียวกับที่พยัคฆ์ขาวใต้เฮาทำเมื่อหลายปีก่อน เขาต้องการที่จะสะสมอำนาจทีละน้อย และไปถึงระดับสูงสุด เขาต้องการใช้กำลังของตัวเอง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาแข็งแกร่งกว่าพยัคฆ์ขาวใต้เฮา วันหนึ่ง เขาต้องการยืนต่อหน้าพยัคฆ์ขาวใต้เฮาอย่างชอบธรรม และเขาต้องการใช้อำนาจของตัวเอง เพื่อให้ได้อันดับสูงกว่าระดับของพยัคฆ์ขาวใต้เฮา เขาจะเปิดเผยตัวตนของเขาเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น และเขาจะใช้สถานะของตัวเองในจักรวรรดิชิงหลัว เพื่อล้างชื่อแม่ของเขาและล้างแค้นให้กับเธอ เขาไม่สนใจเกี่ยวกับอำนาจแต่ทว่าเขาเข้าใจดีว่าไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ตาม สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้ด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองคือฆ่าใครสักคน ถ้าเขาต้องการล้างแค้นให้แม่ของเขานั่น ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการใช้ความสำเร็จของตัวเอง เพื่ออาณาจักร เพื่อล้างชื่อแม่ของเขา และแสวงหาความยุติธรรมให้กับเธอ เขาต้องการให้แม่ของเขารู้สึกภาคภูมิใจอย่างถูกต้อง เพราะเขาเพื่อที่เธอจะได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของพยัคฆ์ขาวใต้เฮา หัวหยู่เฮาไม่ต้องการใช้ทางลัดใดๆ ชื่อเสียงของเขาเริ่มโดดเด่นในทวีป และตราบใดที่เขาเต็มใจ มันก็เป็นไปได้ที่เขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพของจักรวรรดิชิงหลัวโดยตรง แต่ทว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการใช้เส้นทางเดียวกับที่พยัคฆ์ขาวใต้เฮาทำ จักรวรรดิชิงหลัวเป็นจักรวรรดิของเขา และแม้ว่าอาณาจักรนี้จะไม่เคยให้อะไรเขาเลย แต่ที่แห่งนี้ก็คือบ้านของบรรพบุรุษของเขา เขาต้องการใช้ความสามารถของตัวเอง เพื่อก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง ท้ายที่สุด เขาเป็นผู้นำกิตติมศักดิ์ของหอจิตวิญญาณ ได้เป็นสมาชิกตลอดชีวิต และเขามีสถานะมากมายในโรงเรียนซือไดเคอร์และสำนักถัง ถ้าเขาปรากฏตัวในจักรวรรดิชิงหลัวด้วยตัวตนของเขาเอง เขาอาจส่งผลกระทบต่อสถานการณ์โดยรวมของจักรวรรดิทั้งสามของทวีปโต้หลัว แม้ว่าจะฟังดูเหมือนเป็นความคิดที่ห่างไกล จุดแข็งส่วนตัวของหัวอยู่เฮานั้น ไม่มีอะไรมากสำหรับทั้งสามจักรวรรดิแต่ทว่า พลังที่เขาแสดงนั้นแข็งแกร่งเกินไป ดังนั้น เมื่อเขาเข้าสู่การฝึกฝนแบบปิด เขาตัดสินใจว่า เขาจะใช้เอกลักษณ์ใหม่ทั้งหมด เพื่อบรรลุสิ่งที่เขาต้องการ ดังนั้น ถังตงจึงกำเนิดขึ้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการเป็นคนอ้วน และหัวอยู่เฮาสามารถบอกได้ว่า เขามีของกินค่อนข้างมากทุกวัน ชายคนนั้นตกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นการ์ดที่มีคำว่า ระดับหนึ่งที่ดีที่สุดของหัวอยู่เฮา แต่เขายังคงให้อุปกรณ์และค่าตอบแทนที่หัวอยู่เฮาควรได้รับ ในระดับหนึ่งที่ดีที่สุด และบอกหัวอยู่เฮาให้ไปรายงานตัวยังพื้นที่ฝึกซ้อมทางทหารในด้านซ้ายของค่ายทหาร จักรวรรดิชิงหลัวนั้นมั่งคั่ง และใครๆก็บอกได้ว่าพวกเขาเป็นชนชั้นสูงกว่าจักรวรรดิที่เหลือ จากอุปกรณ์ที่พวกเขาให้ทหาร เกราะหนังทำมาจากหนังวัวที่ผ่านการบำบัดแล้ว แม้ว่าชุดเกราะหนังนี้สามารถปกป้องลำตัวของตัวเองได้ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ทหารรู้สึกปลอดภัย หลังจากสวมมัน หอกยาวประมาณ สิบสอง ฟุต และทำจากไม้สีขาวที่มีความยืดหยุ่นสูง ปลายหอกเป็นเหล็กยาวครึ่งเมตร และส่องประกายด้วยแสงที่เย็นเยือก ไม่มีสนิมแม้แต่นิดเดียว ทหารได้รับเครื่องแบบสองชุด ซึ่งทำจากผ้าอย่างดี ชุดนั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่ง และถึงแม้จะสวมใส่ได้ไม่สบายนัก แต่ชุดนั้นทนทานต่อการสึกหรออย่างแน่นอน หัวอยู่เห้าเปลี่ยนเครื่องแบบและชุดเกราะหนังของเขาทันที เขาคว้าชุดอื่นด้วยมือซ้ายและหอกด้วยมือขวา ก่อนที่จะวิ่งเหยาะๆไปยังลานฝึกซ้อมทางด้านซ้ายของค่ายทหาร ลานฝึกซ้อมกว้างขวางมากหัวอยู่เห้าเกือบจะมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของมัน มีพรรคพวกที่ทำงานอย่างหนักบนพื้นที่ฝึกซ้อม และกองทหารม้าที่ขี่ไปทางซ้ายและขวาเห็นได้ชัดว่าทหารของกองทหารสำรองที่หกฝึกฝนอย่างหนัก ระบบทหารของจักรวรรดิชิงหลัวถูกจัดเรียงจากน้อยไปมาก ทีมเล็ก ทีมกลาง ทีมใหญ่ กองร้อยกองพันและกองพล ทีมเล็กมีสิบคน ทีมขนาดกลางประกอบด้วยทีมเล็กๆห้าทีม รวมเป็นห้าสิบคน ทีมใหญ่ประกอบด้วยทีมกลางสามทีม รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคน ในขณะที่กองร้อยมีทีมใหญ่สามทีม รวมเป็นสี่ร้อยห้าสิบคน กองพันหนึ่งประกอบด้วยสามกองร้อย รวม หนึ่งพั พันสามร้อยห้าสิบ คน ในขณะที่กองพลประจำประกอบด้วย หก กองพัน มีทหาร เจ็ดพันสองร้อยสิบ นาย การเพิ่มหน่วยขนส่งเช่นเดียวกับหน่วยเสริมอื่นๆ กองทหารที่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น คน กองสำรองแตกต่างกันเล็กน้อย กองทหารสำรองทุกกองประกอบด้วยทหาร เก้า กอง และนอกเหนือจากหน่วยเสริมอื่นๆ กองทหารสำรองยังมีคนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน หัวอยู่เฮ้าพบจุดรวมพลสำหรับทหารใหม่อย่างรวดเร็ว เพราะทหารผ่านศึกที่กำลังฝึกอยู่ที่นี่ อยู่ในรูปแบบที่เข้มงวด และดูเหมือนน่ากลัวมากในทางกลับกัน มีทหารใหม่หลายร้อยนาย มารวมกันอยู่ไม่ไกลจากที่เขาอยู่ และดูผ่อนคลายกว่ามาก เมื่อเปรียบเทียบกัน พวกเขายืนไม่ถูกต้อง ท่วงท่าของพวกเขาหลวมและไม่มีวินัย และยังมีบางคนที่ชอบนอนอยู่ข้างหลัง หรือนั่งลงกับพื้น หัวเยาเฮารีบวิ่งไปเมื่อเขาพบกลุ่มนี้ มีชายสามคนยืนอยู่ต่อหน้าทหารใหม่เหล่านั้น ซึ่งดูเหมือนเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่โดดเด่นนั้นง่ายมาก ผู้ที่สวมชุดเกราะสีทอง เป็นเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอน และอย่างน้อยก็เป็นผู้นำทีมระดับกลาง ทหารเช่นหัวโยเฮาซึ่งสวมชุดเกราะหนังส่วนตัวของระดับหนึ่ง มักจะกลายเป็นหัวหน้าทีมขนาดเล็ก หัวหน้าทีมขนาดกลาง สวมชุดเกราะลูกโซ่ และมีเพียงหัวหน้าทีมหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูง ที่มีตำแหน่งสูงกว่าหัวหน้าทีมขนาดใหญ่เท่านั้น ที่จะสวมเกราะแบบจานได้ เจ้าหน้าที่เช่นผู้บังคับกองร้อย ผู้บังคับบัญชากองพัน และผู้บังคับบัญชากองพล สวมชุดเกราะที่ทำจากวัสดุที่แตกต่างกัน พวกเขามีความแตกต่างกันด้วยเครื่องหมายพิเศษเช่น สีของขนนกบนหมวก หรือสีของเสื้อคลุม อุปกรณ์ขององครักษ์เป็นต้น ผู้คุ้มกันของแม่ทัพใหญ่พยัคฆ์ขาวไต้เฮาของกองทัพแห่งตะวันตกทุกคน สวมชุดเกราะลูกโซ่ นี่หมายความว่าอย่างน้อยพวกเขาก็เป็นผู้นำทีมระดับกลาง ทหารใหม่ถังตงรายงานตัว หัวอยู่เฮาเดินมาอย่างรวดเร็วต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทั้งสาม เขาไม่รู้จักคำทักทายทางทหารใดๆ แต่เขารู้วิธีที่จะยืนหยัดเพื่อความสนใจ เจ้าหน้าที่ทั้งสามสวมชุดเกราะลูกโซ่ เมื่อพวกเขาเห็นชุดเกราะหนังบนร่างของหัวอยู่เฮาใบหน้าของพวกเขาก็แสดงความประหลาดใจ นายทหารที่ยืนอยู่ตรงกลางมีร่างที่แข็งแรง และดูเหมือนอายุประมาณ สามสิบ ปี เขากล่าวว่า อะไร เจ้าเป็นคนระดับหนึ่ง ดูเหมือนว่าร่างกายของเจ้าก็ไม่เลว เจ้าชื่อถังตงใช่ไหม มานี่สิ เขาโบกมือให้หัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮารีบก้าวไปข้างหน้า สองสามก้าว และมาถึงหน้าเจ้าหน้าที่ทั้งสาม สติของหัวอยู่เฮากระตุก แต่เขาก็ไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังวิญญาณจากเจ้าหน้าที่ทั้งสามคนนี้ โดยทั่วไปแล้ว นายทหารจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งด้วยเหตุผลสองประการ เหตุผลแรกคือการเลื่อนตำแหน่งจากการสะสมคุณธรรมทางทหาร ในขณะที่ประการที่สองคือการเลื่อนตำแหน่งจากการเพิ่มกำลังรบ แต่ทว่านายทหารที่เลื่อนยศขึ้นมา เพราะความแข็งแกร่งในการต่อสู้ มักจะไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา ทหารธรรมดาก็มีโอกาสได้เป็นนายทหารระดับสูงด้วย และจะต้องสะสมอำนาจทางทหารไว้ แต่ทว่าการไต่อันดับของพวกเขาผ่านอันดับนั้นท้าทายกว่ามาก เมื่อเทียบกับวิญญาจารย์ ในที่สุด วิญญาจารย์ถือเป็นอาชีพที่สูงส่งและทรงพลังที่สุดในทวีป Douluo ไม่ว่าคนธรรมดาจะใช้ความพยายามมากแค่ไหน เขาเกือบจะพ่ายแพ้และถูกสังหารโดยวิญญาจารย์อย่างแน่นอน ถ้าเขาต่อสู้เพียงลำพังในสนามรบ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหัวยูเฮาสักครู่ เขาไม่สามารถบอกได้จากรูปลักษณ์ของหัวยูเฮาว่า เขาแตกต่างจากคนปกติอย่างไร เขาขมวดคิ้วและพูดว่า ถังตง เจ้ากลายเป็นระดับหนึ่งที่ดีที่สุดได้อย่างไร หัวยูเฮายิ้มอย่างเรียบง่ายและตรงไปตรงมาและกล่าวว่า นายท่าน ข้าค่อนข้างแข็งแกร่ง และเจ้าหน้าที่ที่รับสมัคร ให้ข้ากลายเป็นระดับหนึ่งที่ดีที่สุดด้วยเหตุผลนั้น เจ้าแข็งแกร่งงั้นเหรอ มาลองดูกัน เขาเอื้อมมือออกไปหาหัวยูเฮาด้วยมือขวาขณะที่เขาพูด หัวยูเฮาเปลี่ยนหอกไปทางมือซ้าย และเอาชุดเครื่องแบบของเขาไปวางไว้บนแขนซ้าย เพื่อที่เขาจะได้ปล่อยมือขวาให้เป็นอิสระ มือขวาของหัวยูเฮาจับมือขวาของเจ้าหน้าที่ และฝ่ามือของเจ้าหน้าที่หดตัวทันที เนื่องจากคลื่นของความแข็งแกร่งที่ถือว่าค่อนข้างแรงสำหรับคนปกติ บีบมือขวาของหัวอยู่เฮา แต่ความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยนี้จะมีผลต่อหัวอยู่เฮาได้อย่างไร เขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณใดๆ ร่างกายของหัวอยู่เฮาแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปมาก หัวอยู่เฮาไม่ได้บีบกลับ แต่เขาปล่อยให้เจ้าหน้าที่บีบมากเท่าที่เขาต้องการ เจ้าหน้าที่รู้สึกราวกับว่าฝ่ามือของหัวอยู่เฮาทำมาจากเหล็ก และเขาไม่สามารถทำให้หัวอยู่เฮาขยับนิ้วได้ ไม่ว่าเขาจะใช้กำลังมากแค่ไหน แข็งแรงมาก เจ้าหน้าที่คนนี้ไม่ทำการบีบต่อ เจ้าหน้าที่ระดับล่างเหล่านี้เป็นทหารผ่านศึกในกองทัพ และเขาไม่ต้องการทำให้ตัวเองอับอายต่อหน้าทหารใหม่จำนวนมาก เขาทดสอบหัวอยู่เฮาอีกคู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะปล่อยมือและชี้ไปที่ทหารใหม่ที่อยู่ข้างหน้าเขา เจ้าไปเข้าร่วมขบวนได้ ตกลง หัวอยู่เฮายอมรับในขณะที่เขาหันหลังให้กับเจ้าหน้าที่คนนั้น และวิ่งไปหาแถวทหารใหม่ ทหารใหม่เหล่านี้ส่วนใหญ่มีใบหน้าที่อยากรู้อยากเห็นอะไรที่แปลกใหม่ ทุกคนเฝ้าดูทหารคนอื่นๆฝึกอยู่ไม่ไกลจากที่พวกเขาอยู่ บางคนกำลังถูหมัด และบางคนก็เกียจคร้านจนนอนอยู่ในตำแหน่งต่างๆ ทุกคนอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน แต่ทว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ดุด่าอะไรพวกเขา พวกเขาแค่ยืนอยู่ต่อหน้าทุกคน และพูดเบาๆพูดคุยกันเอง พฤติกรรมของพวกเขาอาจทำให้คนอื่นสับสนได้ แต่พวกเขาจะทำให้ดวงตาอสูราของหัวอยู่ห้าวสับสนได้อย่างไร ซึ่งมันมีพลังทางจิตวิญญาณอยู่แล้วในอาณาจักรที่เป็นรูปธรรมหัวอยู่เฮาให้ความสนใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อยและพบว่าแม้เจ้าหน้าที่ทั้งสามคนนี้ดูเหมือนไม่สนใจทหารใหม่เหล่านั้นแต่ในความเป็นจริงความสนใจของพวกเขามุ่งไปที่ทหารใหม่และดวงตาของพวกเขาก็เฉียบคมและมีสมาธิเป็นครั้งคราวขณะที่พวกเขาสังเกตพวกทหารใหม่โดยธรรมชาติแล้วหัวอยู่เฮาไม่ได้เตือนทหารใหม่ที่อยู่ด้านหลังเขาแต่เขากลับยืนตัวตรงใกล้ขอบของขบวนทหารใหม่และไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวขณะรออย่างใจเย็นทหารใหม่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาในขบวนและทหารใหม่กลุ่มนี้ก็มีขนาดเยอะขึ้นเรื่อยๆพวกเขามีทั้งหมดประมาณห้าร้อยคนเมื่อถึงเวลาเที่ยงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งในสามคนหันหลังและวิ่งออกไปทันทีไม่นานนักเจ้าหน้าที่อีกคนที่สวมชุดเกราะเหล็กสีเงินวาววับก็วิ่งเข้ามาที่ทหารใหม่เหล่านี้รัศมีของเจ้าหน้าที่คนใหม่นี้แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเขาสูงและใบหน้าสี่เหลี่ยมของเขามีความสง่าผ่าเผยและมีศักดิ์ศรีทหารใหม่เหล่านี้ยืนอยู่รอบๆเป็นเวลานานและพวกเขาก็เดินไปทุกทิศทุกทางแต่ตอนนี้พวกเขามีระเบียบขึ้นมาเล็กน้อยแม้แต่พวกเขาก็สามารถบอกได้ว่าเจ้าหน้าที่คนใหม่นี้ค่อนข้างมีตำแหน่งสูงเจ้าหน้าที่วางตัวต่อหน้าทหารใหม่ห้าร้อยคนเหล่านั้นเจ้าหน้าที่ในชุดเกราะลูกโซ่ที่เพิ่งตรวจสอบความแข็งแกร่งกับหัวยงเฮาก็ตะโกนขึ้นด้วยเสียงของเขาว่าทีมทหารใหม่ทั้งหมดหันมาสนใจทางนี้เขาเสียงดังมากและเสียงของเขาฟังเหมือนฟ้าร้องทหารใหม่หลายคนตกใจกับเสียงของเขาและสั่นภายในไม่กี่นาทีทุกคนก็เงียบลงเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ